เสียกเหรอ
ต้นเนี้ยบอกดิ
เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยอยากสำบายบ่สำบายเงินเดือนเดือนละสี่ห้าหมื่นน่ะ
พอกับพอตอนนี้ได้ขอพระป่าอยู่ดิ ได้มาขอพระป่าอยู่ดิ
อืม <laughs> เบิ่งเทียบเทียบเบิ่งครับหน่วยหนึ่งใหญ่กว่ากำปั้นอีกขนาดหน่วยอ่อนน่ะ เบิ่งโลดอ้วนน่ะ เบิ่งเปียง ใหญ่กว่ากำปั้นอีก
ไหล ตัดทิมปีนี้แล้ว
<laughs> มันดกเลยตาถิ่ม <laughs>
ยังกินกล่อม
อืม
เอ้าทุนแม่เราบอกเขาไปว่าพื้นจะบาดอยู่
<laughs>
แม่ไม่ได้หรอเหยียบต้นเลยเหยียบต้นเลย บอก เอ้าลูกพี่ไปละ
เป็นไง
ฮะมันเอารถมาส่งส่งแล้วมันมาส่งหรือว่าไงเนี่ย
ฟาดวะ
ฮะ มันขับรถมาส่งมาเมื่อกี้ รถเราบอก เฮ้ยไปเบิ่งไอ้แสบยังหนูเน่าเลย
โอ้ลมก็เย็นดี นี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นงานอย่างซี่ล่ะ อืม
ผลไม้กินผลไม้ก็มีกินดิ
แม่น บ่รักบ่อู้ก็สู้บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ต้องมีแน่ล่ะ <laughs> จักหน่อย ขาดแต่หมอนกับสาดจักหน่อยก็ได้นอนเฮ็ดล่ะจักหน่อยนี่ นี่ครับวิถีเสี่ยเฮ็ดงานครับ ระดับอาเสี่ยเฮ็ดงานกัน ส่งกลับบ้านเนี่ยสี่ห้าหมื่นเนาะอันนั้นปลายมันซื่อเด่น <laughs> ต้นอยู่ไสวะ <laughs> เมืองไปเลยครับโอ้บรรยากาศเย็นๆฟังเพลงไปนำ นี่แหละครับวิถีเฮ็ดงาน
ลามากาคากาคาลงไม่ได้ตะตีงานเข้าไปเด้อมึงเอ้ย
<laughs> อิสระ กอดคอ <laughs> กอดคอเฮ็ดงานพร้อมล่ะ
มึงเฮ็ดอย่างที่เขาเฮ็ดงานมึงเฮ็ดงานหมดเลยดิเอาแล้วสเตีย
อ้าวเราดับบลใบเนาะ
กูไม่ได้เอาขี้แย่งมึงดิ เออ
บ่ได้เอาฉี่ย่างไม่ได้ผมย่างนี้
เออเอาแล้วบ่ได้
<laughs> เสียงมันเข้าเสียงมันเข้า เออ <laughs>
บ่ให้เงินมึงบ่บ่ได้เงินจ้างบ่
คุณครับเจ้าของสวนนะ คุณเจ้าของสวนเห็นปะ รายงานตัวแน่เจ้าของสวนน่ะ
สวัสดีครับบ่ต้องบัวคนโกสีโยบันแท้
นั่นน่ะโอ้มันอยู่ไกลหดว่ะ
น้ำบ่ให้มักเอาดี ตาไว้หนีบ่ให้มักใช้ไปเลยจ้ะ
ไปเบิ่งเบ้าหนองบัวเฮ็ดงานครับ จะฝ่ามาเด้อ โอ้เสียงย้อนลงวะย้อนเสียงวะ นี่ดิกำแพงเพชรเราออกเรื่อยอยู่ ออกเรื่อยอยู่
ไม่ออกหรอเขาหาทำงานรถ เสียเวลาทำงานเขาได้เขา
อืม
จ้างเนี่ย
บอกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินมาโหลดบนแล้ว
บอกกันตัว มันจะซื้อให้
อันไหนวะ ย้อนแสงวะ
คู่กันทันนายอย่างเดียว
บ้านหนองบัวครับคนนี่แหละคนที่แต่งแต่งหมากเวลาให้เขาเบิ่งกันละ เราก็โสดอยู่บ้านหนองบัว ลูกติดบ่
บ่ติดแล้วมีอยู่สองลูกแล้วติดอยู่เลย
<laughs> ต้องถ่ายยามมื้อเช้าเนาะยามนี้แดดแฮงวะ นี่ครับพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้ เบิ่งพุ่นน่ะ เปรียบเทียบเด้อใส่กำปั้นผมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัดอยู่
<laughs> กำปั้นผมยังน้อยกว่าเนาะเบิ่งเปียง กันเปรียบเทียบใส่นั่นกับ สาวลูกหนึ่งลูกสองกันล่ะวันเด้
แต่ท้ายย้อนหลังไป เดี๋ยว ที่
โอ้ทางนี้
นี่แล้วแล้วออกมาเป็นลักษณะนี้ว่าไปโอ้ย
ครับเดี๋ยวให้เพิ่นแต่งให้เบิ่งกัน
ไปดูร่องเจ้าของกันนะแต่งไว้
เดี๋ยวโอ้ยแต่งผมร่องผมนี่ตบอยู่แล้ว
ร่องเจ้าของกันนะแต่งไว้นะไปดูร่องเจ้าของนะมันงามปะไหนออกให้เขาดูหน่อยด้วย
นี่
เราร่องคนอื่นทำไมอ่ะ
มันลูกมันหน่อยๆมันดก ขอคำคมแหน่บ้านน้องบัว
มีดโกน
<laughs> แก้ว อันนี้ก็เอิ้นพันธุ์หยังเนี่ยที่ไอ้ปอกอยู่นะ
จังแล้ว สีขาวสีเนาะ
พันธุ์สีขาว อันนี้คนละพันธุ์กันครับคนละพันธุ์กันกับตัวนี้ อันนี้มันสีขาวครับ
เมียก็แจ่มเด้เมียมันบ่เกี่ยงคน ดีเจโยนนั่นไปเป็นเวทีเป็นดีเจเจ เมียบักนายก็แจ่มนายเดี๋ยวเขามาเรียนมา
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ ไอ เม็ดมันจะเป็นสีชมพูครับ สีชมพู
ต้นนั้นเป็นนี่บอกนะว่าต้นนี้ช่วงต่ำๆ
หวานครับ เอาซิมครับ
เอากินนะกินกิน
ไอ้ทุนซิมเพิ่นเบิ่งเนี่ย มาหนองบัวซิมนะครับ
ซึ่ง
รสชาติเป็นจั่งใด
ก็คือหมอกกีฬาแหละหมากทับทิมนั่นแหละ มันนี่คือแนวอื่นเป็นไปบ่ได้ดอก
อืม รสชาติเป็นจั่งใดก็บอกเพิ่นได้ไหมเนาะ
มันคือพิซซ่าก็บ่แม่นล่ะไป นี่ครับวิธีกินง่ายๆบ่ต้องไปเด็ดทีละใน
อืม นั่น <laughs> รสชาติรสชาติ
ยัด
นั่น ขอคำคมเนี่ย
แล้ว
ขอคำคมคำคม
มีดโกน
แจ๋ว
มีมี
ไอ้คำคมดู
บ่มีหรอก
<laughs> มี
บ่มี
เอาหน่อยเดียว
บ่มีแล้ว
คำคมบ่มี อันจากประสบการณ์มาเฮ็ดงานอยู่นี่เป็นจั่งใด
ใครอยู่บ้านอยู่
<laughs> ส่งกลับบ้านเดือนเท่าใดก็
ห้อยเสียระดับเสียดีมหกเจ็ดหมื่นพุ่น
แก้ว <laughs> เดี๋ยวมันตอบเอง เอา เอาซิมซิมซิม
บ้านมันจะไหน
ครับผม บ๊ายบาย